ค่อยได้ทำเองหรอกค่ะ เพราะว่าเราอยู่ห้องเช่านะคะ เพื่อนๆ ครัวเราก็จะแคบนิดนึง แล้วก็คนๆนะคะ นี่ก้อยเนื้อนะคะ ใส่ นี่ คนตุงเลียงตุงเลียงตุงเลียงค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า นี่ค่ะ ก้อยเนื้อนะคะ ทำกับข้าวตอนค่ะ นี่เตรียมไว้แล้วนะคะ ข้าวคั่วเราก็ซื้อมานะคะ พริกป่นเราก็ซื้อมาค่ะ เรา นี่ คนตุงเลียงตุงเลียงตุงเลียงค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า นี่ค่ะ ก้อยเนื้อนะคะ ทำกับข้าวตอนก้อยเนื้อนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คนตุงเลงตุงเลงนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เราจะชิมเลยนะคะ ขาดอะไรเราค่อยอีกทีนึง นี่ต้นหอม รสนัวนะคะเพื่อนๆ นี่รสนัวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เท่าที่เราชอบนะคะ ว่าซั่นนะพี่น้อง แต่อย่าใส่เยอะนะคะ กินมากก็ไม่ดีนะคะ ผงชูรสนะคะ ใส่ดีไปนิดนึงนะคะ ดีนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เนี่ย ขวดดีนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินขมเราก็ใส่ไป ใส่ไปเยอะๆ น้องครีมชอบกินขมนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ไปเยอะๆค่ะ นี่ แซ่บจ้ะพี่น้อง อร่อย อร่อยพอดี อันนี้พริกป่นค่ะ ตำลาบก็ต้องมีพริกป่น สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถึงจะอร่อย มีข้าวคั่วด้วย รสนัวนะคะเพื่อนๆ นี่รสนัวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เท่าที่เราชอบนะคะ ว่าซั่นนะพี่น้อง แต่อย่าใส่เยอะนะคะ กินมากก็ไม่ดีนะคะ ผงชูรสนะคะ ก้อยเนื้อนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คนตุงเลงตุงเลงนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เราจะชิมเลยนะคะ ขาดอะไรเราค่อยอีกทีนึง นี่ต้นหอม ใส่ดีไปนิดนึงนะคะ ดีนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เนี่ย ขวดดีนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินขมเราก็ใส่ไป ใส่ไปเยอะๆ น้องครีมชอบกินขมนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ไปเยอะๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะ ครีมก็จะไม่กินน้ำปลานะคะ ครีมก็จะกินเกลือ เกลือก็จะใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วจะเค็ม ข้าวยามเย็นมื้อนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เสร็จแล้วก็ชิมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก้อยเนื้อนะคะ ถ้าเราชอบใส่เลือดเราก็ใส่เลือดไป ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะ ครีมก็จะไม่กินน้ำปลานะคะ ครีมก็จะกินเกลือ เกลือก็จะใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วจะเค็ม เลยค่ะ นี่จ้า มาจ้า กินข้าวบ้านครีม ก้อยเนื้อนะคะเพื่อนๆ ก้อยขมจ้า แซ่บๆจ้า ค่ะ นี่จ้า มาจ้า กินข้าวบ้านครีม ก้อยเนื้อนะคะเพื่อนๆ ก้อยขมจ้า แซ่บๆจ้า ค่ะ นี่เตรียมไว้แล้วนะคะ ข้าวคั่วเราก็ซื้อมานะคะ พริกป่นเราก็ซื้อมาค่ะ เราค่ะ นี่เตรียมไว้แล้วนะคะ ข้าวคั่วเราก็ซื้อมานะคะ พริกป่นเราก็ซื้อมาค่ะ เราไม่ค่อยได้ทำเองหรอกค่ะ เพราะว่าเราอยู่ห้องเช่านะคะเพื่อนๆ ครัวเราก็จะแคบนิดนึง แล้วก็คนๆนะคะ นี่ก้อยเนื้อนะคะ ใส่ดีไปนิดนึงนะคะ ดีนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เนี่ย ขวดดีนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินขมเราก็ใส่ไป ใส่ไปเยอะๆ น้องครีมชอบกินขมนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ไปเยอะๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะ ครีมก็จะไม่กินน้ำปลานะคะ ครีมก็จะกินเกลือ เกลือก็จะใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วจะเค็ม อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะครีมก็จะไม่กินน้ำปลานะคะครีมก็จะกินเกลือ เกลือก็จะใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะใส่เยอะแล้วจะเค็ม ใส่ดีไปนิดนึงนะคะดีนะคะไม่ใช่อะไรนะคะเนี่ยขวดดีนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินขมเราก็ใส่ไปใส่ไปเยอะๆน้องครีมชอบกินขมนะคะเพื่อนๆก็ใส่ไปเยอะๆค่ะ นี่คนตุงเลียงตุงเลียงตุงเลียงค่ะเพื่อนๆนี่จ้านี่ค่ะก้อยเนื้อนะคะ ทำกับข้าวตอนใส่ดีไปนิดนึงนะคะดีนะคะไม่ใช่อะไรนะคะเนี่ยขวดดีนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินขมเราก็ใส่ไปใส่ไปเยอะๆน้องครีมชอบกินขมนะคะเพื่อนๆก็ใส่ไปเยอะๆค่ะค่ะนี่เตรียมไว้แล้วนะคะข้าวคั่วเราก็ซื้อมานะคะพริกป่นเราก็ซื้อมาค่ะเราค่ะนี่เตรียมไว้แล้วนะคะข้าวคั่วเราก็ซื้อมานะคะพริกป่นเราก็ซื้อมาค่ะเรารสนัวนะคะเพื่อนๆนี่รสนัวไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่เท่าที่เราชอบนะคะ ว่าสั้นนะพี่น้อง แต่อย่าใส่เยอะนะคะกินมากก็ไม่ดีนะคะผงชูรสนะคะ เลยค่ะนี่จ้ามาจ้ากินข้าวบ้านครีมก้อยเนื้อนะคะเพื่อนๆก้อยขมจ้าแซ่บๆจ้า ข้าวยามเย็นมื้อนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เสร็จแล้วก็ชิมได้เลยค่ะนี่ค่ะก้อยเนื้อนะคะ ถ้าเราชอบใส่เลือดเราก็ใส่เลือดไปถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้พริกป่นค่ะตำลาบก็ต้องมีพริกป่นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถึงจะอร่อย มีข้าวคั่วด้วยนี่ แซ่บจ้ะพี่น้อง อร่อยอร่อยพอดีนี่ แซ่บจ้ะพี่น้อง อร่อยอร่อยพอดีเย็นค่ะเพื่อนๆพอดีแฟนเพิ่งเลิกงานกลับมาเราก็ซื้อเนื้อมาฝากค่ะทำค่านี้เตรียมไว้แล้วนะคะข้าวคั่วเราก็ซื้อมานะคะพริกป่นเราก็ซื้อมาค่ะเราหอมใส่ไป เยอะๆเลยนี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็คนเลยนะคะ นี่ทำก้อยเนื้อแซ่บๆค่ะเพื่อนๆกับหอมใส่ไป เยอะๆเลยนี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็คนเลยนะคะ นี่ทำก้อยเนื้อแซ่บๆค่ะเพื่อนๆกับ อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะครีมก็จะไม่กินน้ำปลานะคะครีมก็จะกินเกลือเกลือก็จะใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะใส่เยอะแล้วจะเค็ม ใส่ดีไปนิดนึงนะคะดีนะคะไม่ใช่อะไรนะคะเนี่ยขวดดีนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินขมเราก็ใส่ไปใส่ไปเยอะๆน้องครีมชอบกินขมนะคะเพื่อนๆก็ใส่ไปเยอะๆค่ะอันนี้พริกป่นค่ะตำลาบก็ต้องมีพริกป่นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถึงจะอร่อย มีข้าวคั่วด้วยอันนี้ก็เรียกว่าก้อยขมนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกใส่ข้าวคั่วใส่หัวหอมชิมก่อนค่ะว่าพอดีหรือเปล่านี่จ้า ชิมก็ชิมก่อนนะคะทำเสร็จแล้วก็ชิมอันนี้พริกป่นค่ะตำลาบก็ต้องมีพริกป่นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถึงจะอร่อย มีข้าวคั่วด้วยเย็นค่ะเพื่อนๆพอดีแฟนเพิ่งเลิกงานกลับมาเราก็ซื้อเนื้อมาฝากค่ะทำใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว แล้วถ้าชอบกินขมก็ใส่หอมใส่ไป เยอะๆเลยนี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนเลยนะคะ นี่ทำก้อยเนื้อแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ กับสวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้บ้านคิมก็เมนูทำก้อยเนื้อนะคะมื้อนี้ใครไม่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องทุกท่านนี่เครื่องปรุงค่ะก็คือใส่ดีไปนิดนึงนะคะดีนะคะไม่ใช่อะไรนะคะเนี่ยขวดดีนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินขมแล้วก็ใส่ไปใส่ไปเยอะๆน้องคิมชอบกินขมนะคะเพื่อนๆก็ใส่ไปเยอะๆค่ะข้าวยามเย็นมื้อนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เสร็จแล้วก็ชิมได้เลยค่ะนี่ค่ะก้อยเนื้อนะคะ ถ้าเราชอบใส่เลือดเราก็ใส่เลือดไปถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะค่ะนี่เตรียมไว้แล้วนะคะข้าวคั่วเราก็ซื้อมานะคะพริกป่นเราก็ซื้อมาค่ะเราสวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้บ้านคิมก็เมนูทำก้อยเนื้อนะคะมื้อนี้ใครไม่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องทุกท่านนี่เครื่องปรุงค่ะก็คือไม่ค่อยได้ทำเองหรอกค่ะเพราะว่า เราอยู่ห้องเช่านะคะเพื่อนๆครัวเราก็จะแคบนิดนึงแล้วก็คนๆนะคะนี่ก้อยเนื้อนะคะ ใส่อันนี้พริกป่นค่ะตำลาบก็ต้องมีพริกป่นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถึงจะอร่อย มีข้าวคั่วด้วยสวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้บ้านคิมก็เมนูทำก้อยเนื้อนะคะมื้อนี้ใครไม่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องทุกท่านนี่เครื่องปรุงค่ะก็คือ อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะคิมก็จะไม่กินน้ำปลานะคะคิมก็จะกินเกลือเกลือก็จะใส่นิดนึงนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะใส่เยอะแล้วจะเค็ม นี่คนตุงเลียงตุงเลียงตุงเลียงค่ะเพื่อนๆนี่จ้านี่ค่ะก้อยเนื้อนะคะ ทำกับข้าวตอนก้อยเนื้อนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะคนตุงเลงตุงเลงนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะเสร็จแล้วก็เราจะชิมเลยนะคะ ขาดอะไรเราค่อยอีกทีหนึ่งนี่ต้นหอมพริกป่นใส่ข้าวคั่ว แล้วถ้าชอบกินขมก็ใส่ดีไปนิดนึงนะคะดีนะคะไม่ใช่อะไรนะคะเนี่ยขวดดีนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินขมเราก็ใส่ไปใส่ไปเยอะๆน้องคิมชอบกินขมนะคะเพื่อนๆก็ใส่ไปเยอะๆค่ะพริกป่นใส่ข้าวคั่ว แล้วถ้าชอบกินขมก็ใส่ค่ะนี่เตรียมไว้แล้วนะคะข้าวคั่วเราก็ซื้อมานะคะพริกป่นเราก็ซื้อมาค่ะเราข้าวยามเย็นมื้อนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เสร็จแล้วก็ชิมได้เลยค่ะนี่ค่ะก้อยเนื้อนะคะ ถ้าเราชอบใส่เลือดเราก็ใส่เลือดไปถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะรสนัวนะคะเพื่อนๆนี่รสนัวไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่เท่าที่เราชอบนะคะ ว่าสั้นนะพี่น้อง แต่อย่าใส่เยอะนะคะกินมากก็ไม่ดีนะคะผงชูรสนะคะ อันนี้พริกป่นค่ะ ตำลาบก็ต้องมีพริกป่น สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถึงจะอร่อย มีข้าวคั่วด้วย สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้บ้านคิมก็เมนูทำก้อยเนื้อนะคะ มื้อนี้ใครไม่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องทุกท่าน นี่เครื่องปรุงค่ะ ก็คือ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้บ้านคิมก็เมนูทำก้อยเนื้อนะคะ มื้อนี้ใครไม่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องทุกท่าน นี่เครื่องปรุงค่ะ ก็คือหอมใส่ไป เยอะๆ เลยนี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนเลยนะคะ นี่ทำก้อยเนื้อแซ่บๆ ค่ะเพื่อนๆ กับก้อยเนื้อนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คนตุงเลงตุงเลงนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เราจะชิมเลยนะคะ ขาดอะไรเราค่อยอีกทีหนึ่ง นี่ต้นหอม สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้บ้านคิมก็เมนูทำก้อยเนื้อนะคะ